พฤกษาพันธ์สัญลักษณ์ถิ่นไทย เทพทาโร ต้นไม้ประจำจังหวัดพังงา จังหวัดพังงาเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคใต้ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย มีพื้นที่ที่เป็นป่าชายเลน ป่าดงดิบ และป่าดิบเขา ติดกับทะเลอันดามัน มีต้นเทพทาโร เป็นพันไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัด เทพทาโร เป็นพันไม้สกุลเดียวกับอบเชย เนื้อไม้มีกลิ่นหอมคล้ายกระบูน ในภาษาบาลีเรียกว่า เทวทารุนาถ คนไทยโดยทั่วไปเรียกกันว่า จวง ภาคกลาง ชาวจันทบุรีและสุราษฎร์ธานี เรียกเทพทาโร ภาคใต้ เรียกจวงหรือจวงหอม ภาคเหนือ เรียกจะไคร้ต้น จะไคร้หอม ปัตตานี เรียก มือแดงกะมางิง เทพทาโร มีถิ่นกำเนิดแถบทะเลอันดามันและอ่าวเบงกอล ขึ้นในสภาพดินทุกชนิด เป็นไม้กลางแจ้ง ต้องการน้ำและความชื้นปานกลาง ในประเทศไทย พบขึ้นอยู่ในป่าดิบและป่าดิบเขาทั่วประเทศ พบมากทางภาคใต้ เทพทาโร เป็นไม้ยืนต้น สูง สิบถึงสามสิบ เมตร เรือนยอดเป็นพุ่มทึบ กิ่งอ่อนเกลี้ยง และมักจะมีคราบขาว เปลือกสีเทาอมเขียว หรือสีน้ำตาลคล้ำ แตกเป็นร่องยาวตามลำต้น ใบเดี่ยวเรียงตรงข้าม แผ่นใบรูปรีแกมรูปไข่ ยาว เจ็ดถึงยี่สิบ เซนติเมตร ปลายแหลม โคนสอบ ก้านใบเรียวเล็ก ยาวประมาณ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า เซนติเมตร ดอกสีขาวหรือเหลืองอ่อน ออกเป็นช่อกระจุกตามปลายกิ่ง ผลมีลักษณะกลมเล็ก เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร สีเขียว ปรากฏหลักฐานการใช้ประโยชน์จากต้นเทพทาโร หรือต้นจวงหอม มาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงได้กล่าวถึงการบูชาจักรรัตนะ ผู้คนจะแต่งตัว ทากระแจะจวงจันทน์น้ำมันหอม ในอดีตคนไทยนิยมนำไม้เทพทาโรหรือไม้จวงหอมมาทำเครื่องหอม และนิยมนำมาใช้ทำตู้ ทำหีบใส่เสื้อผ้า รวมทั้งทำเครื่องเรือน หรือใช้ในการแกะสลัก ซึ่งจะกันมอด มด ปลวก และแมลงต่างๆได้ดี